กำเลยหลังจากเปิดกล่องเมื่อกี้นะครับ เหลือสิบสามคนแล้วไอ้เหี้ย ลงมาตรงนี้เปิดกล่องยังไม่ได้ยิงใครนะครับไม่เจอใครด้วยแล้วก็ไม่มีปืนด้วยตอนนี้นะครับ แม่งเหลือสิบสามคนแล้วอะ ผมกำลังลองชุดอยู่เลยนะครับเนี่ยเพิ่งจะเปิดกล่องเมื่อกี้ งงเลยทีนี้เอาละไง กำลังลองชุด ลองลองไปลองมา อะไรวะเนี่ยจะจบละ แล้วมันดันวงข้างบนพอดีนะผมลงตรงนี้ไงแล้วก็รอตั้งตั้งแต่ตั้งนานเลยตั้งแต่แรกเลยอะก็ยังวงอยู่ตรงนี้นะยังแปลกใจมากเลยแม่งได้ไงวะ งั้นเลยเหรอ เอาเลยเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเหลือสิบสามคนเองอะ จะโดนยิงไหมเนี่ยปืนก็ไม่มี วันนี้ต้องรีบวิ่งเข้าไปตรงจุดฟาร์มก่อนนะครับที่ใกล้ที่สุดตรงนี้เลยนะครับ ตรงนู้นแม่งเปิดประตูแล้วด้วย ตรงรถบ้านหลังนู้นนะครับเอ้ยรถมาแล้วมีรถมา เห็นไหมเนี่ยเอารถคันนึงมาแล้ว no เดี๋ยวเพิ่งเห็นกูดิ เข้าป่าก่อนเข้าป่าจังหวะนี้ อุ้ยมาแล้วด้วยอ่ะ สิบสองแล้วปืนยังไม่มีเลยพระเจ้าจอร์จ มันยอดมากโดนฆ่าแน่นอน ทำเป็นวิ่งไม่เห็นทำเป็นวิ่งมองไม่เห็นทำไมไม่เห็น ทำไมไม่เห็นเว้ยกูวิ่งเฉยๆกูไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวโอ้ยไม่มีคนมาเปิดประตูแล้วด้วย no ปืนพกก็ได้วะสิบไอ้เหี้ยสิบคนแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยเจอหมวกเจอหมวกเจอหมวกน้องนี่มา เปล่าไอ้เหี้ยปืนขอปืนพกก็ได้เหลือปืนพกแล้วมั้งเนี่ย เห็นมั้งไม่เหลือปืนให้เลยอะไอ้ห่า กูจะยิงใครดีเนี่ยไม่มีอะไรยิง โหมันบ้าวะแม่งเก็บไปจนหมดเลยเกลี้ยงเลยเกลี้ยงตับเลย จี จี ครับจังหวะนี้ ไอ้แอบก่อน อุ้ยเหลือสิบคนน่ะ ตกลงมาเลือดก็ไม่เต็มด้วยนะเมื่อกี้ยิงเลือดก่อน งงเลยนะครับ Battle Royale เดี๋ยวนี้มันจบเร็วมาก เอ่ออะไรต่อดีวะ นี่เข้ากับอันนี้ ไปไปต่อไปต่อไปต่อ เออเป็น Assassin's Creed เฮ้ย ไม่ดอกหรอ จุดต่อไปนะอยู่ข้างหน้านะครับโอ้ยขอปืนพกก็ยังดีวะเน้นๆน่ะ ขอปืนพกก็ยังดีเราใส่แบบนี้มันมองไม่เห็นนะเรามีเกาะอะไรเปล่า <laughs> สิบคนแล้วได้ไงวะ ยังไม่ได้ยิงใครเลยน่ะ เฮ้ยเอาต้องย่องไปดูครับจังหวะนี้ ตื่นเต้นเลย มีคนมาเก็บปืนไปซ้ำหมดเลยปืนพกก็ไม่เหลือไว้ให้มันจะโหดไปไหนเนี่ย ปืนพกมึงก็เก็บเหรอไอ้เจ้ารองเท้าอ่ะ โหมีมีดลูกซองโอ้โหลูกซองโดนโล่ไปแล้วเอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วเอาแล้วไม่มีจุดเก็บของแล้วด้วยจังหวะนี้ โอ้ยสิครับรออะไรตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหมันวงข้างบนด้วยอ่ะ อืม ไกลสุด ไกลเฮ้ย คนยิงด้วย ไกลสุดของเราคือ ร้านตรงนี้ครับ เฮ้ย โหมันระเบิดลงตรงนี้เนี่ย เฮ้ยยิงแล้ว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  เหลือแปดแล้วเหลือเจ็ด โอ้ย ไปเจอปืนแล้วมึง เอาว่าเจอปืนแล้วเว้ย เจอปืนแล้วปืนกากที่สุดในสามโลกเป็นปืนที่โคตรเกลียด ไม่มีคนมาคนแล้วด้วยเนี่ยมันไม่เก็บปืนนี้ไปนะครับปืนมันกากเกิน ยังมีคนมาเก็บอีกเหรอวะแม่ง วิ่งเข้าเลยไม่สนใจนะเข้าไมโคร เจ็ดคนเอง เลือดก็ไม่มีนะครับ เพื่อได้คิดก็ไม่มีสักอัน ไม่มีอะไรเลย โหลูกโม่ ว่าทำร้ายจิตใจอ่ะเหลือลูกอุ้ยเอาเด้ เอาว่าจังหวะมาว่านึกว่าจะโดนเก็บไปหมดแล้ว เอาว่าเอาว่าลูกโม่ไม่เก็บเว้ยเอาเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะ ได้มีระเบิดด้วยอะเด้ ได้อยู่ได้อยู่ หก อุ้ย หกเองอ่ะ เฮ้ยนายจริงดิหกจริงดิ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าชนะเลยเปล่า เดี๋ยวมันชนกันสองตีแล้วตายคู่อะไรอย่างงี้ <laughs> ตายหมดนี้ชนะ ฮึบ ปืนกากก็ต้องเอาครับจังหวะนี้ กระสุนไม่ค่อยมีร้อยหล่อมาก อุ้ย มาแล้ว เฮ้ยยี่เก้า กูเพ่นเลยกูเพ่นเลย กูเพ่นเลย <laughs> ไอ้ที่ยิงมันเกาะแตกเลยอะ โอ้ย ห้าพันไม่มีแล้วมันเน็ตหมด ถึงหมดครับเปลืองที่ วงไหนอ่ะอ๋อยังรอดอยู่นะ ที่เหลือห้าแล้ว เมื่อกี้มันเกาะแตกเลยอ่ะเสียดายป่ะ แต่ยิงมันก็เกาะแตกเลยนะครับ วางไงต่อวะเนี่ย ให้กระสุนมาเลย เจสแม่งลุ้นระทึกโคตรๆอ่ะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีของแทบไม่มีของเลยนะ <laughs> ลงมาเปิดกล่องอ่ะ อะไรอยู่เนี่ย มันพลาดนะครับมันพลาดเติมแม็กนะครับผมว่าแล้วแม่งต้องเติมแม็กแน่ เลยกระโดดลงไปชาร์จมันนะครับ กินนิ่มเลยมันยิงสวนเลยนะเมื่อกี้แม่งเจ็บเหมือนกันน่าเกือบตายอ่ะ ขอบใจมากเพราะเดกิจโคตรเยอะ แหลมเป็ดเลย มีภาพปะวะ ตรงนี้มันเข้าข้างหลังไม่ได้ครับ ไอ ห้างนี้มันเข้าข้างหลังไม่ได้นะ โหนี่แม่งสีเดียวกับเสาเลยเฮียอย่างเนียนอะ ไม่เข้ามาเด็โอ้ยโหวงนี้นี้ด้วยเอาว่ะ เหลือสี่คนเท่านั้น อืม อย่าบอกนะว่าสี่คนนี้แม่งพวกเดียวกันหมด <laughs> ชัดเลยกูว่าชัดแล้ว <laughs> เออว่ะอย่าบอกนะว่าไอ้สี่คนนี้แม่ง <laughs> ไอ้สี่คนนี้แม่งตีเดียวกันหมดนี่เราลงมาห้าห้านะครับตีห้าห้าเลยนะ ดันมาเล่นแบบห้าห้าซะงั้น กระโดดร่มลงมาตอนแรกมาเปิดกล่องเฉยๆครับแล้วก็ลองของ ลองชุดลองนู่นลองนี่ดูทีอ้าวเหลือสิบกว่าคนงงเลยนะเนี่ยเพิ่งก็เปิดเลย อืมอืม โอ้ยแม่งเหลือสี่คนเองอะสี่คนผมว่าแม่งตี้เดียวกันแน่เลยไอ้นี่แม่งตัวเดียว ไม่มีเกาะไม่เป็นไรยังพอจะสู้ได้ครับเพราะว่ามันยังมีปืนอยู่แล้วเราแอบด้วย เฮ้ยเราถุงมือทำไมสีนี้ล่ะ หรืออยู่ตรงนี้ครับ ก็ยังกว้างอยู่นะ ถ้ามันบู๊กันเนี่ย สองสองอ่ะถ้ามันฝั่งละสองสองนะหืม มันจะโคตรเป็นอะไรที่บันเทิงมากแล้วมันชนกันนะแล้วเราไปแจมนะเฮ้ยมีสิทธิชนะอยู่นะ แต่ถ้ามันสี่คนต้อง ต้องดูจังหวะ ต้องดูจังหวะกับความแม่นด้วย ถ้าข้างนู้นมันยิงไม่แม่นเท่าไหร่ก็ยังยังพอได้นะยิงยิงโยกโยกเติมเลือดอะไรเงี้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวนๆแต่ถ้าจ้ากันใกล้ๆอย่างเงี้ยอาจจะ ไม่ไหวครับ มีปืนกระบอกเดียวด้วย จังหวะนี้ต้องเรียกเรียกแขกดีกว่า เรียกแขกดีว่าไอ้เชี่ยเรียกแขกนี่รออะไรเราเข้ามาสิวะ เข้ามาสิวะเข้ามาสิวะเข้ามาสิวะ เออเข้ามาสิวะ อยู่ข้างนอกอะไรกูรู้แถวนี้แหละ ไม่ออกมันล่ะ นี่ไงเหี้ยมาแล้ว มาเลยมัน ไม่น่าจะคนเดียว มันเข้ามาหานะครับ ไอ้ดำไอ้ดำแม่งเข้ามาหา เข้ามากวาดสายตาดูแสดงแม่งอยู่หลายคนแน่เลยดีไม่ดีแม่งสี่คนเลยมั้งเนี่ย มันเข้ามาแบบเก่าๆนิดนึงอ่ะกวาดกวาดดู โอเคครับนึกว่ายังไม่ได้อัดคลิป เกือบเงือบ เฮ้ยยังไม่งงไอ้นี้เหรอ สู้ในแมคโครหรอกูว่า ตอนนี้หมวกกันน็อกมันทำความทนทานเพิ่มขึ้นนะเป็นสองหมื่นแล้ว หมวกยูเอ็นเป็นสองหมื่นห้านะครับ ไม่ยิงกันเลยแสดงว่าแม่งพวกเดียวกันแล้วล่ะ จอบไปข้ามไงดี อืม ปาระเบิดเรียกแขกเมื่อกี้ ส้มมันก็ไม่หนุกนะ นาน แต่อีกวงหนึ่งออกไปบู๊ดีกว่า นี่ มาถึงก็ จัดเลยเหรอเนี่ยเพิ่งเปิดนะเนี่ย กางเกงไม่ค่อยฟิตกางเกงมันต้องใส่กับตัวนี้ครับ มันโคตรเข้ากับชุดเลยนี่ ที่ผมลองละ ดู นี่เป็นไงดูกางเกงไอ้ที่มันกดมุมมันกด อยู่ชั้นบนมองไม่เห็นนะครับนี่ไงดูกางเกงโอ้โหเข้ากับชุดมากสีเดียวกันเลย วงจบในแมคโครเนี่ยนะอย่าบอกนะว่าแบ่งคนละครึ่งแมคโครวงวงครึ่งหนึ่งนี่เงิบเลยเนี่ย ตรงแคมป์บ้านนี่ก็แอบได้เนี่ยตรงนี้ก็โอ้ยแอบได้เยอะ ผมว่าต้องมีคนอยู่หลังแมคโครแน่เลย เนี่ยหลังเนี้ยตรงเนี้ยชัวร์ อืมอยากทิ้งกระเป๋าจังเลย ไม่ได้ว่ะเก็บไว้คิดเยอะ กระเป๋ามันเด่นไหมครับ พรางตัวไม่เนียน เมื่อกี้ท้ายดำมันวิ่งเข้ามานะ ผมจะไม่ยิงมันนะถ้ามันอยู่นะผมจะไม่ยิงมันนะถ้ามันยืนนิ่งๆอาจจะเบ๊ะหัวมันแต่ถ้ามันมันมันวิ่งเข้ามานี่ผมจะไม่ยิงนะผมจะรอก็โดดลงไปช้อนตูดมันเลย โอ้ยไมโครยังรอดอยู่นิดนึง เอาแล้วไงไม่ออกไม่ออกเออเราเราวิ่งออกไปแล้วเลี้ยวปุ๊บนึงก็ถึงแล้ว วางนี่ก็ไม่ออกเว้ย จริงๆแม่งแอบอยู่หัวมุมตรงเนี้ยตรงเนี้ยพ้นแล้วเนี่ย เอ้ยแอบตรงบันไดพ้นว่ะ เอาแล้วเอาแล้วสู้ไปก่อนแต่ผมว่าแม่งสี่คนแม่งพวกเดียวกันแน่เลยว่ะ รอดูเสียงปืนเนี่ยถ้าไม่มีเสียงปืนในวงนี้นะแสดงว่าต้องออกกันแหละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอยู่จอดรถแล้ว กินรอเลยเฟิร์สกินเยอะมาก จอดแล้วมันจอดรถแล้ว อยู่ข้างหน้านี้ไง ไม่ใช่แสดงว่าสองตี้พอไอ้ดำมันวิ่งมามัน มันไม่มีรถ นี่นี่เสียงรถอยู่สตาร์ทแล้ว วงเล็กๆไม่น่าขับรถนะครับถ้ามาเยอะจริงอ่ะค่อยขับ ถ้าแบบมันมีสักสองสามตี้อย่างเงี้ยในวงเล็กๆเนี่ยไปขับเนี่ยแม่งโคตรเด่น อืมอืมอืม หน้าเลยดูหน้าอันคมเข้มเย้ใส่หน้ากากด้วยอย่างเฟี้ยว หน้ากากมันเถื่อนดีวะ เฮดช็อต เว้ยไม่ออกเว้ย ไม่ออกเว้ยกูแข็ง สายแข็งอ่ะ เฮ้ยมันขับรถวนอยู่ แต่ไม่มีเสียงปืนเลยนะมันเป็นอะไรที่น่าแปลกมากทำไมไม่ยิงกันวะวงแค่นี้อ่ะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยยิงแล้ว พระเจ้าทรงโปรด เอาแล้วเว้ยยิงกันแล้วเว้ย เออแล้วไม่ใช่พวกเดียวกัน <laughs> เยี่ยมยอด มีสิทธิชนะจังหวะนี้ เรื่องเล่นดีๆ เกาะไม่มีแต่ใจสู้เว้ย แต่แกจะทะลุมาครึ่งครึ่งหนึ่งนะของแมคโครเนี่ย <laughs> ของห้าง เฮ้ยจริงๆนะแม่งโดดขึ้นมาได้เนี่ยนี่มันโดดเล่นวิ่งเล่นได้เลยเนี่ย นี่มันต้องหาหากล่องวางซ่อน อืมตรงนี้ไม่น่าจะขึ้นได้เนี่ยเนี่ยข้างบนหลังคาเนี่ย จริงๆขึ้นไปข้างบนนี้ได้เนี่ย เนี่ยวางถังครึ่งหนึ่งตรงนี้เอ้ยกระโดดขึ้นได้เลยเนี่ย โอ้ทั้งหมดจากเซิร์ฟเวอร์นี่อาจจะขึ้นได้นะวางกล่องหรือวางถังเนี่ย แล้วกระโดดปุ๊บ เอาแล้วเอาแล้วมันยิงกันแล้ว เอ้ยยังไม่ตายไม่มีใครตาย เฮ้ยไม่จบ อุ้ย อะไรอ่ะไอ้เหี้ยกระสุนมาป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่ ไม่ยิงมันนะครับ มันสู้กับไอ้พวกนู้นอยู่ถ้าเรายิงมันก็รู้ว่าดิ เชื่อต้องข้ามถนนไป แล้วยิงกันไม่ตายด้วยนะโอ้โหเยี่ยมจริงๆ นี่อาก้าด้วยอ่ะ มันจะตายแล้วน่ะ ไอ้เชี่ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย เรียบร้อยชนะไอ้เหี้ยชนะเฉย <laughs> กูเปิดกล่องกูไม่ได้ฟาร์มเลยกูชนะเฉย <laughs> จังหวะเท่านั้นจังหวะเท่านั้น ไอ้ดามันไม่ยิงตัวนี้มันพูดเดียวกันนะครับผมเห็นมันยิงไอ้ตัวเนินใช่ป่ะมันไอ้นี่หันหลังให้แต่มันไม่ยิงกันนะมันพูดเดียวกันผมเลยยิงไอ้ดำก่อน ว่าแล้วมันวิ่งเข้ามากวาดสายตาไอ้สัตว์ เนี่ยเรื่องสิเรื่องซินคีดวินว่าเอ้ยจุ๊บถ่ายรูปก่อนอ้าว เออโอเคถ่ายรูป โอ้โหเอ้ยของเยอะแยะเลยโหยยาก้าด้วยขอกาดเล่นหน่อยดิ นี่มีกระเป๋าสีชมพูด้วยเฟี้ยวว่ะ เออหมดนี้เปิดไม่ได้กระเป๋ารีวิวนะ โอ้โหเดี๋ยวฟ้ามะพร้าวแก้วอีกแล้วชนะครับก็ งงเลยนะ Battle Royale นะครับ <laughs> เปิดกล่องชนะเฉย โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะนี่ลงมาเปิดกล่องเนี่ยแบ็คดึก โอเคครับก็สนุกสนุกขำๆนะครับเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ